วันนี้เราก็มายามโต่งกับพ่อตา
อืม
อู้ อู้เฮียพ่อตาปูน่ะเนี่ย
เด้อ
เนี่ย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  ปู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 อุ้ยไปแล้ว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 
ได้
เอาเลงขนาดนี้บ่ได้บ่
ใจนะ นี่ยากอยู่ นี่เอาวันนี้
เอาคือบ่เอาปูนาก็ อุ้ย
อืม
ได้อะไรจ้ะ อุ้ยหลุด หลุด
แล้วก็
เอาขึ้นมาฮี
เอาอยู่บ่ปูนะ
เอาเอาไปใส่น้ำมูมันบ่
อืม
เอาห้อยนะพ่อตาเอาห้อยตัวใหญ่ๆนะ
ปูอ่อนวะ บ่ถึกเนี่ย เอาอยู่บ่ห้อยนะ
เอาห้อยตัวใหญ่ๆนะ ไม่ใหญ่ว่าห้อยโคห้อยคมบ่มีบ่วันนี้
บ่มี เดี๋ยวน้อยจะเอานี่ อ้อ โอ้ ว้า บ่ห้อยเนาะ
อืม อู้น่าห้อยนะตัวบักใหญ่เดี๋ยวเก็บก่อน
เห็น
อุ้ยขี้ตม จ้า
อืม
นี่หอยเชอรี่ ตัวซ้ำเดเอานะ
อืม อืม
ห้างเหี่ยวบ่ อุ้ยอย่า
หาลอกเก็บเอาไป อืมเดี๋ยว